สวัสดีค่ะ พี่น้องเมื่อกี้ตำบักม่วง นี่
มาค่ะมา
แบบใส่แบบปลาร้าใส่หัวหอมเลยจ้ะ ช่วงบ่ายวิบักม่วง อ้าวฮะ
โอ้ย น้ำลายแตก
ไร่แตกแตรน สุดให้เพิ่นเบิ่ง
อืม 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 แซ่บมาก อืม
โอ้ยเสียงอย่างเนาะ เห็นบ่พี่น้อง
อืม
เอออันนั้น เป็นได้เห็นน้ำห้าง อือหือ
สดน้ำมันพร้อม
โอ้ <laughs> เสียงสนนะ
แซ่บเนาะ
ให้ไหลให้ไหล นี่แบบว่า แอปเปิ้ลเนี่ย แอปเปิ้ลไว้ข้างๆ
อืมเผ็ด เผ็ดอยู่เลย
อย่าลืมติดตาม ฝากกดติดตามช่องพวงประภาแชนแนลให้ด้วยค่ะ อันนี้แล้วก็ช่องยังก็ ฝากเพิ่น
สุด อืม สาวอุดรจอนฟินแลนด์
สาวอุดรจอนฟินแลนด์มานะช่องน่ะกดเข้าไปโหลดสิเห็นเลยนะงามๆแบบนี้ล่ะ เพิ่นสิพากิน แนวแซ่บ
อืม
ๆยามบ่ายๆกินบักม่วงนี่ก็สิ มีแห้งซวงหวะ
อืม
ชนน่ะ
น้ำนัวแซ่บ
แซ่บนะ
อืม สดน้ำพร้อม
พัดตอนหัวหอมตอนนี้คือใหญ่แห้ง
อืม แซ่บค่ะพี่น้องเลย
ที่จริงมันต้องมีผักอย่างกินนะ ตำบักม่วง
อัดคลิปด้วยนี่ ตัดออกเออตัดออก
บ่ตัดดอกเอาธรรมชาติ
มันสิมีผักหอมไหม
อุ้ย <laughs> แสบแห้ง ขาถือกล้อง
สมยึดส้นขากล้องเด้อแมวค่ะแมวแมว
<laughs> แมวหน่อยเอาไปใส่ล่ะ
เอาก็บอกว่ามันส้นขากล้องอยู่นี่ดิ
เอิดมันมาดูมันแลนไปทางไหนแล้วมันส่วนกล่องมันหันได้ไรเนี่ย สมอะไอ้สมมันไปใส่
เอา ส้ม ว่าให้มันเห็นลงมาจากข้างบนอยู่ มันแซ่บดีค่ะกินกับพริกนี้
มันขึ้นหอดตรงนี้เลยเนี่ย ไอ้สม
นั่นดิ
สมสมสมมานี่สม เมียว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 มานี่มานี่มาโชว์กล่องแน่มานี่มา เร็ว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 น่ารักมากเลยเรียกก็มามานี่มาเร็ว อุ้ยน่ารักจังเลยมานี่มา เมียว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 
ส้ม ส้ม
มานี่ไอ้สมมันติดกัดเลย
บอกกัด
มาจ๊ะเอ๋หนูอยู่นี่ค่ะ มานี่ลูก ไอ้พี่โสมันคูอ่ะ
คุยบ่
ไม่ได้
หืม
จ่ายมันคูสิล่ะ
อีหลีติกูจะไปเห็นมันก็แขวมันคม
แมวหน่อยกับแมวหน่อยน่ารัก มันน่ารักเลยสมเอ๊ะมันให้เลขถือเลย
อุ้ยกับพี่ส่งให้โต จริงไรว่ามันอ่านคันเขาว่าอ่านนี่คือเต็มเต็มเลยพี่ไว้ซื้อ
พี่ได้ซื้อวะ อุ้ยเสียดายเนี่ย
พี่ให้ซื้อไว้คือ ได้รถบอกให้ได้รถ
นั่นนี่ก็นะคะหลับผู้หายโศกมันแมวแมวแมว โสมอะ
งวด งวดหน้าเอาไหม
เออหมดหนาเนาะ
อืม
เอ๊ะมันคือหายถือมันก็จับถือมันจับตัวแรกได้เลข3บัดนี้มาแล้วมาเลข7แล้วก็มาเลข0เนาะ
จับ อืม ถึงตัดเลนก็ได้แล้ว
ตัดเลข2ตัว
พี่ปาว่าเสียดายจังเลยสูเว้ย
ได้ซื้อบ่พี่ปาได้ซื้อบ่
ก็เลยซื้อ
เฮ้ยเสียดายเนาะ
อืมลูกมันให้โชคด้วยนั่นน่ะนั่นน่ะ
สิ่งไหนบอกโอ้ยเสียดายแต่มันบ่ว่าเลย
เสียดายโทรมาบ่อยหวยออกโทรมา
นี่
อ่านแม่งเอ้ยเสียดาย
ส่งฮอดให้พี่โรดเบิ่งนั่นบ่พี่โรดเพิ่นบอกอ่ะ อุ้ยเลขไอ้โซตัววันนั้น370แต่ว่าถึก2ตัว
อืม
ซื้อเลขก็บ่ถูก
มีแต่อ่าน บอกไอ้น้องเล็กไอ้น้องเล็ก
ตัวมันถือกับบ่เถือ
ไอ้น้องเล็กก็บ่ซื้อ พริกสี่หน่วยคือเผ็ดแท้
ข้าวเดียว มันหน่วยใหญ่เด้
พริกหน้าแล้ง
เห็นบ่
ฝนบ่ล้างมัน
กลับบ้าน
ฮะ
กลับบ้านไปเกี่ยวข้าวแล้วจะเอาผักกระเดามา ผักกระเดาแล้วก็กินกับ
ข้าวแก่แล้วบ่
แก่แล้ว
เฮ้ยเกี่ยวแป๊บเดียวรถเกี่ยว
ผักกระเดานานบ้านเฮาอะเนาะผักกระเดากินกับลาบเนาะแล้วสิมาเดี๋ยวผักกระเดามาสิมา หูดคุยลาบให้พี่น้องเบิ่ง ลาบงัว <laughs> ของมักของมัก <laughs> ข้าวฮ้อนๆตุ้ยบักพริกดิบใส่เว้ย
โอ้ยออกมาน้ำลายไหล
อยาก ใจโหด
เก็บให้พี่น้อง กดกดกด
<laughs>
แซ่บบ่บ่ โอ้ย เผ็ดพี่น้องเผ็ด
ความใฝ่ฝันความใฝ่ฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ อยากจะกินอันนี้พี่น้องเมื่อพี่น้องกะ สนับสนุนในเด้อค่ะสิพัฒนาขึ้นคลิปให้ดีกว่านี้ สงสาร ตัวเล็กๆ ตาดำๆ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ นี่กดให้เราบ่วะ <laughs> ขอบคุณละ เฮ้ย เฮ้ย พี่ส้ม
ของตัวคนมันหลายอยู่
อยากกินอันนั้นไหมกินลาบเป็นได้พี่น้องเฮ้ย
จุ
อันนั้นนี่ดีป่ะพี่สมมัน แมวติงขากล่อง
พี่เรียกผู้เลดผู้เลด
ไอ้นั่นไหมเนาะ อยากอันนั้น อยากกินจุไหมตอนยังไงเด็กเขากินไหม ตุยกินจิ้ม แต่ก็ยังบ่กล้ากินกินตั้งแต่อันนั้นไหมพี่น้องกินตั้งแต่ลาบที่มันสับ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 เนาะกินกับผักกระเดาที่แซ่บ ตอนนี้กินตำบักม่วงไปก่อน
เปิดแล้วเลย
มันไวมาก บอกเลยว่ามันแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาเลยแบบ หมดไป
น้ำตำบักม่วง
เฮ้ย
แล่นลงคอ
เปรี้ยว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 โอ้ยส้มส้มส้ม เมียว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 นี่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  อันนี้ โอ้ยเอานี่อ่านมันกันนะ มันมาโชว์กล่องไงนะเร็วเร็วเร็ว ส่วนมันกันมันกล่องสิคือเอ้ยมาเร็วมาเร็วเห็นแต่หัว โอ๊ย นี่ส้ม ส้มเช้ง โชว์อีหลีป่ะโชว์ตัวแป๊บหนึ่งมันขาดไปแล้ว มันขาดไปแอปเปิลไปแล้ว แมวกินบักแอปเปิลพี่น้อง แมวไฮโซ <laughs> กินบักแอปเปิล เอ้ยบ่แมนแมวอย่างก่อนแมวอันนั้นกินคลีน นี่ สวัสดีค่ะ หนูเองเป็นคนขยับกล้อง หนูชื่อน้องส้ม หนูบอกหวยถูกด้วยนะงวดที่แล้วอ่ะ หนูจับได้370แต่มันออก2ตัว เดี๋ยวงวดหน้าจะจับให้ดู จะมาบอกนะคะ เอา
เนี่ย
แน่ข้าวด้วยเห็นไหมมันร้อน
ติดตามชมส้มด้วยนะครับ ได้ไหมครับ
<laughs>
บอกหน่อยบอกท่านผู้ชมหน่อยท่านผู้ชมครับ
ฝากกดติดตามช่องพี่แอนด้วยนะ
ฝากติดตามชมด้วยนะครับผมชื่อชมชมหวานครับ
ฝากติดตามกดพิมพ์เข้าไปช่องพี่แอนพวงประภา Channel ใช่ไหมเย้ แค่นี้แหละพี่น้องส้มตำกับแซ่บแซ่บคุณน้ำเมดเลย เอ้ยประมาณส้มตำตำบักม่วง
ฝากติดตามกด Subscribe
กดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
จ้า บาย